ครับผมกราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องสุภุทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบมาพรกับสำหรับแนวทางฮานอยวันอังคาร วันที่ 2 มกราคม 2567 นะครับอ่ะก่อนอื่นก็ มาดูที่ฮานอย 6 เม็ดงามๆนะครับผมฮานอยเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะครับ 96 98 94 68 64 84 3 ตัว 4 9 6 8 6 4 6 9 8 รูดวิ่ง หรือว่าเลขไหล 9 กับ 6 นะครับ เม็ดเดียว 9 6 6 9 อ่ะ นะครับวันนี้ออโก้ชอบ 9669 เป็นการส่วนตัวนะครับเนื่องจาก ออโก้มองว่าวันนี้เลข 9669 เป็นเลขที่สวยมาก นะครับ ส่วนหลักลูดเฉพาะเจาะจง นะครับหลักลูดเฉพาะเจาะจง ฮานอยเฉพาะกิจ ลูด 6 ลูด 3 ฮานอยพิเศษลูด 8 ลูด 9 ฮานอยปกติลูด 4 ลูด 6 ฮานอย VIP ลูด 8 ลูด 9 นะครับวันนี้ก็คือ 6 4 8 9 ชุดวินนะครับ ชุดวิน 6 4 8 9ไปกับบนล่างชุดวินนะครับเนาะก็ 6 เม็ดนะครับ ไปกับบนล่างก็ 12 เม็ด6 6 4 8 9นะครับผมชุดวินนะครับ4น้อยเลยเนาะ นะครับผมอีกหนึ่งรอบนะครับหลักรูดเฉพาะเจาะจงฮานอยเฉพาะกิจ รูด 6 รูด 3 ฮานอยพิเศษรูด 8 รูด 9 ฮานอยปกติรูด 4 รูด 6 ฮานอย VIP รูด 8 รูด 9 นะครับวันนี้ก็คือ 9 กับ 6 มองว่าเป็นเลขไหลนะครับแน่นอนว่าวันอังคารมันก็วิ่งเลข 9 กับเลข 6 แรงนะครับเนาะแล้ววันนี้สูตรมันก็ คือเราไม่ได้ปรับนะครับเพราะว่าเราก็ใช้ตามสูตรเลยวันนี้แล้วก็มันก็ตรงกับเลขวันด้วยมันก็เลยสวยเนาะนะครับ พี่น้องจะรูด 6 ก็ได้รูด 9 ก็ได้รูด 8 ก็ได้ได้หมดนะครับแต่ออโก้เลือก 9 กับ 6 เพราะว่ามันเป็นเลขวันอังคารนะครับเนาะ ก็ตามนี้นะครับผมวันนี้คือชอบอยู่ สองเม็ดงามๆก็คือ 96 นะครับ 96 แล้วก็ 98นะครับผมคือเน้นในเลย 2 เม็ดนะครับเน้น 96 98ไปกลับบนล่างนะครับผมก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับ งบถึงเอา 6 เม็ด ก็ตามนี้นะครับผมไปกลับบนล่างเนาะสีน้อยนะครับ วันนี้ก็วัน วันที่2แล้วนะครับผม2มกรานะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับนอยวันนี้ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับจะลู่จะวิ่งจะเจาะ จะเด่นจะเน้นจะวินก็เรียกเอาได้เลยนะครับผมเนาะอาจจะไปทางลูดก็ได้เจาะก็ได้วินก็ได้ได้หมดนะครับเม็ดเดียวก็ได้เนาะ96เลยนะครับผมก็ชอบวันนี้คือ9669นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับผม ส่วนพี่น้องที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ก็ยิงเลย QR code นะครับสแกน QR code เข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวออโก้ดึงเข้านะครับแอดมาออโก้ก็จะดึงเข้ากลุ่มทันทีเข้าฟรีนะครับผมเนาะ นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมก็พี่น้องที่ได้หวยหุ้นนั่นแหละนะครับหุ้นอื่นลาวอื่นน้อยอื่น ทุกหวยมีหมดในกลุ่มไลน์นะครับ ก็ตามนี้เลยเนาะแล้วเจอกันใหม่วันหน้านะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ก็ด้วยนะครับผมขอให้ปังๆแล้วกันเนาะแล้วก็สวัสดี ปีใหม่ทุกท่านนะครับผมขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับ เฮงเฮงรวยทุกท่านนะครับผมเนาะเราเจอกันใหม่ คลิปหน้าไปแล้วครับผมสวัสดีครับ